Intro Yo bro มาแล้ววันนี้ Azar จีบสาว EP 33โอ้วันนี้แบบว่าข้าจะบอกให้นะ คนเนี้ยคือเอาง่ายข้าก็แบบว่าหม้อสาวจีบสาวทำคลิปมาเยอะแยะนะ แต่คนเนี้ยคือแบบว่า โอ้คนนี้ทำข้าเสียอาการจริงๆว่ะ คือแบบว่าขนาดข้าจีบสาวมาเยอะแล้ว คือข้าแบบว่ายังแบบว่าทำตัวไม่ถูกเลยอะคนเนี้ยเอาจริงๆ แบบว่าน่ารักจัดเลยคนเนี้ยคนเนี้ยโคตรน่ารัก คือแบบพวกเองต้องชอบแน่นอน ขนาดข้าแบบว่าขนาดข้ายังแบบว่าเสียอาการนะพวกเองก็ต้องชอบอยู่แล้วถูกปะข้า คัดแต่เกรดดีๆมาทั้งนั้น ข้าอุตส่าห์แบบว่าคัดคนดีๆมาให้พวกเองได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย เองก็แบบว่าฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์ให้ข้าหน่อยเป็นกำลังใจให้ข้าหน่อยโอเคเปล่า โอเคนะ กดยังถ้ากดแล้วก็ไปดูนะโอเคเปล่า1 2 3ไป อ้าวเพชรกูก็หายไปเลยอย่างงี้เหรอ เธอ ยูฮู
เอ้ย
อุ้ยโคตรน่ารักอ่ะ
ทำไม ภาพมันเป็นแบบนี้อ่ะ
เราเล่นในคอมไงเราเล่นในคอม
มันเล่นในคอมได้ด้วยเหรอ
ได้เธอรู้ตัวว่าเธอโคตรน่ารักเลยละวันแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เธออายุอะไรอ่ะ
20ค่ะ
โอ้ยหน้าคนเด็กเจอแต่คนหน้าเด็กวะเราดูแก่ไปเลย
ว้ายก็เด็กอยู่นะ
เธอคิดว่าเราแหละเอ้ยเธอคิดว่าเราเท่าไหร่
เอ้าแสดงว่าต้องมากกว่า20ยี่ 23 24
18ครับ
บ้าจริงปะเนี่ย
จริงๆใช่เพิ่งจบปวชมา
จริงเหรอ อ๋อเฮ้ยไม่ชินอ่ะทำไมกล้องมันแบบมันอยู่ในคอมเหรอ
เราก็ไม่คิดเหมือนกันเราไม่เคยเจอใครสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้โห เวอร์ไปแล้ว
จริงๆเธอหน้าเหมือนเมจิเลย
ฮะ
หน้าเหมือนเมจิเลย
ไม่เหมือน
แต่เธอน่ารักกว่าเยอะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเธอ อยู่กับใครเนี่ยเธออยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียว
ล่ะทำไมเธอดูลอกแรกจังเลยแบบว่าเหล่ตา
ดูอยู่ดูโน้ตบุ๊กอยู่
อ๋อมีแฟนยังมีแฟนยัง
นี่ <laughs> ยังไม่มีค่ะมีแต่แมว
มีแต่แมว คนคุยอะคนคุย เธอเราระแวงมากเลยเธอรับแอดเราก่อนได้ไหม
<laughs>
เราระแวงอะเดี๋ยวมีคนมาขัดอะเดี๋ยวมีคนมาสกัดขา
คืออะไรคนมาสกัดขา
เผื่อมันหลุดไงเผื่อเน็ตมันกาก
อ๋อ
ใช่ใช่
กดไลค์ให้
เธออยู่ไอ้อะเดี๋ยวเรากดรักให้เอ้ยกดใจเอ้ยกดไลค์ให้
<laughs>
เอาจริงนะเธอเห็นเราไหมพันกว่าไลค์เราก็เล่นมานานอยู่อะเราไม่เคยเจอใครน่ารักเท่าเธอเลย
หลอกแล้วหนึ่ง โอ้
เราสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือ จริง
เชื่อดีไหมเนาะ
ๆเธออยู่ภาคเหนือปะเนี่ย
เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าถูกเฉย
ใช่ อยู่เชียงใหม่
หน้าตามันให้อ่ะหน้าตามันให้
แต่เราเป็นคนกรุงเทพนะแค่มาอยู่เหนือเฉย
เอาเหรอ เชียงรายปะนี่ไปเรียนไอ้นี่ปะเนี่ยมอะไรนะ
ๆเชียงใหม่เชียงใหม่
มเชียงใหม่อะไรอย่างงี้ป่ะ
เรียนมอแม่โจ้ค่ะ
แม่โจ้อ๋อแม่โจ้ที่ไหนวะเนี่ย
เด็กนอกเมืองอ่ะไม่ได้อยู่ในเมือง
ปกติ อยู่ ถ้าเรียนจบอ่ะย้ายมากรุงเทพอีกทีป่ะ
ไม่รู้อ่ะอาจจะอยู่นี่เลย
เธอดู ลูกคุณหนูมากเลย
ฮะ
แบบว่าดูดีเกินอ่ะเราไม่เคยคุยกับใครแล้วแบบดูดีขนาดนี้มาก่อนอ่ะ
โอ้
ดูแบบมีออร่าเรารู้สึกว่าไอ้เรารู้สึกว่าเราจะตายตอนไหนก็ได้แล้วเราแบบใช้ชีวิตคุ้มแล้วได้คุยกับเธออะ
โอ้เวอร์มาก
จริง
เธอก็พูดเวอร์เกิน
ๆจริงๆเราไม่เวอร์นะเว้ยเธอหน้าตามันจะดูกระล่อนก็เธอแต่เราพูดจริงๆนะเนี่ยอันเนี้ยจริงๆเราไม่ได้ เธอแบบว่ามีคนมาจีบบ้างไหม
ไม่มีเราชอบเรามีนะแต่ว่า ส่วนมาก เราแบบ จะชอบโดนเขาเทอ่ะเออ
ชอบโดนอ่ะโอ้ยจริงปะเนี่ย
เออแบบ
โอ้โห
เวลาเราจะคุยกับใครจริงๆจริงๆอ่ะเราก็จะชอบโดนเขาเท
แสดงว่า ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาน่าจะหลอกเกินไป
โอ้โหเราคงท้อแล้วแหละนะ
ไม่แต่เราก็ อืม
โดนทิ้งส่วนใหญ่จะโดนทิ้ง เอาจริงนะไอ้พวกผู้ชายพวกนั้นอะโง่มากที่ทิ้งเธออะเอาจริง โคตรโง่
จริงเหรอ
โง่โง่มาก อันนี้
คือแบบ เธอแต่ว่าก็เคยมีคนบอกเราเหมือนที่เธอพูดนะว่าแบบเราดูเหมือนติดหรูอะไรอย่างเงี้ยจริงเหรอ
เออใช่ดูลูกคุณหนู
จริงเหรอ
หม่อมแม่อะไรเงี้ย
คือได้ยินบ่อยมาก ฮะ
หม่อมแม่อะหม่อมแม่ ทำไมอ่ะจริงๆแล้วเธอไม่ได้ติดหรูอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เราเป็นคนไม่มีตังค์อ่ะ
เหมือนกันเลย เราทำตัวไม่ถูกเลยเราไม่เคยคุยกับคนสวยขนาดนี้มาก่อน
แล้วเธออยู่ที่ไหนอ่ะอยู่จังหวัดอะไร
เราคิดว่า อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ เธอโสดมานานหรือยังอ่ะ
โสดมาตั้งแต่ม.4 แล้วค่ะ
เดี๋ยวโสดมาตั้งแต่มสี่มสี่น่าจะ 16
ใช่ ตอนนี้จะขึ้นปีสามแล้ว
ถึง ตอน 22ใช่ป่ะ
เรา 20
อายุ อ๋อ20มสี่16เอ้ย4 ปีเลยเหรอ
อ่ะ
ไม่มีใครแวะเวียนมาเลย
มันก็มีแต่ก็อย่างที่บอกว่าเขา ชอบโดนเทอ่ะ
อ๋อ
เขาอะชอบเทเรา
อันนี้ที่เธอบอกว่าโดนเทเนี่ยคือเขามาจีบเธอหรือเธอไปจีบเขาเนี่ย
เราไปจีบเขา
อ้าว แสดงว่าไอ้หมอนั่นเนี่ยมันต้องหล่อขนาดไหนวะเนี่ยเราอยากรู้จริงๆเลย
จริงเราก็
ดาราช่องแปดเลยปะเนี่ยเอ้ยดาราช่องสามปะเนี่ย
เพื่อน เพื่อนอ่ะก็ชอบบอกว่า เราอ่ะเป็นคนที่ควรน่าจะมีแฟนมากที่สุดแต่ว่าโสดนานที่สุดเออ
ใช่ เธอเลือกเยอะหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ แต่เราเคยไปดูดวงมานะหมอดูบอกว่าเราอ่ะ เราไม่มีดวงเรื่องความรักเนี่ย
เราก็ไม่มีดวงเรื่องรักเหมือนกัน
จริงเหรอ
เกิดมา18 ปีเรายังไม่เคยมีแฟนเลยเนี่ย
เวอร์
จริง
มีคนคุยไหม
ๆเคยนะเคย คุยได้วันเดียวอะ เรียกปะอันนี้เรียกคนคุยปะ คุยวันเดียวแล้วก็เลิกคุยอะ
เรียกว่าคนรู้จักดีกว่า
เออคนรู้จักคนรู้จัก แบบว่าเราจีบใครมันก็มีแต่คนถอยห่างอะ
ถอยห่างเหรอ
ใช่ถอยห่างก็แบบว่าอย่ามายุ่งเลยเธอมันเจ้าชู้อะไรเงี้ย ดูแต่ภายนอกกันอะ
จริงเหรอ
จริงๆไอหมอนั่นอะไอที่เธอไปจีบเขาอะกับเราใครหล่อกันกูไม่น่าถามหรอกเอาจริง
เนี่ย
ๆมั่นใจเกิน
ตอนแรกเราคิดว่าแบบว่าเธออะทำ YouTube นะเนี่ยเพราะว่ากล้องมันดูแบบ
เหมือน
แปลก
อ๋อไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ๆอืม
เราอะคิดว่าเธอทำเราคิดว่าเธอเป็นเมจิ
ไม่ใช่โอ้หน้าไม่เหมือนเลย
เหมือนดีแต่เธอสวยกว่าไงมันเลยไม่เหมือนก็ตรงที่เธอสวยกว่านี่แหละ เอาจริงนะ เราไม่เคยเสียอาการขนาดนี้มาก่อนเราคุยกับคนอื่นอะ
เออ แต่ในแอปนี้เราก็เจอคนสวยๆเยอะอยู่นะ
เราก็รู้ ก็มีแต่คนบอกอย่างนี้แหละแต่ก็เราก็ไม่เจอไงเราเจอแต่ผู้ชายอะ
อืม
อันนี้เราเติมเพชรนะเนี่ย
อ๋อ
ใช่เราเหงามากเราไม่ได้คุยกับใครเลยไม่มีใครคุยกับเราเลยเนี่ยเราก็ได้เธอเอ้ยได้คุยกับเธอเนี่ยเพิ่งจะได้คุยกับเธอเนี่ย
เราก็ไม่มีใครคุยด้วยเหมือนกัน
โอ้โหเธอน่าจะแบบว่าดูแบบว่า ท้องฟ้า คนอื่นน่าจะดูแบบเป็นเหวอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้าคุยกับเธอหรือเปล่า
<laughs> โอ้
เธอมีสเปคปะสเปคผู้ชาย
สเปคก่อคือมัน
อ่ะฮะ
ไม่ เอาแบบว่าที่อยากได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะฮะ
สูงสูงสูง
เกาหลี
สูง
เธอสูงเท่าไหร่
เราสูงประมาณ158 157
ต้องสูงกว่าหรือว่าต้องสูงกว่าเธอหรือว่าต้องสูงเลยหรือยังไงวะ
ก็ก็อยากได้สูงสูงอ่ะ
170นี้เหรอ
แบบ170กว่าๆเงี้ย
อ๋อมีอะไรอีกไหม
ก็ ชอบผู้ชายหน้าแบบ ไงหน้าตอบตอบเขาเรียกว่าไงหน้าแบบ
อ้าวเขาทางอะไรทีเนี้ย
หน้าแบบเรียวแบบ หน้าแบบเรียวๆอะอืม แต่มันก็ไม่
ประมาณเนี้ย พอได้ปะ
<laughs> คือมันก็ไม่ได้แบบตายตัวขนาดนั้นแต่คือถ้าเราเห็นแล้วแบบว่าเราชอบเงี้ยเราก็จะแบบเออแบบนี้นะ
แบบว่ามีเสน่ห์อ่ะก็หน้าตาไม่โหลอะไรเงี้ย เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อคงไม่ใช่เราแล้วแหละอย่างเงี้ย
ก็ได้อยู่
เออก็ได้อยู่เธอจะปรับใจเราเลย
<laughs>
แล้วแบบว่านิสัยอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้ยนิสัยของไม่เจ้าชู้
โอ้ยสบายเลยทีนี้
เออที่ผ่านมาเราเจอแต่คนเจอแต่คนเจ้าชู้มากแบบ
เราไม่เจ้าชู้ด้วย
ไม่รู้อ่ะ ดีแล้ว
ใช่
ดีมากห้ามเจ้าชู้เพราะว่าเจ้าชู้ไม่ดี
เรา
ถ้าให้เลือกระหว่างติดเกมกับเจ้าชู้เราเลือกแค่แฟนติดเกมดีกว่า
ใช่ไม่ดี เรา เราไม่มีสักอย่างเลยดิเจ้าชู้ก็ไม่มีติดเกมก็ไม่ติด ถึงสภาพห้องมันดูเป็นอย่างนี้ก็เถอะ
แต่เราติดเกมนะ
อ๋อติดเกมเธอเล่นเกมอะไรอ่ะ
เล่นพับจี
พับจีเราไม่ได้เล่นอ่ะเด็ก
อืม
เราแบกเธอไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เราชอบเล่นพับจี
หรอ มีคนแบกยัง เล่นคนเดียวเหรอ โอ้โหเป็นไปได้ไง
เราก็ชอบผู้ชายเล่นเกมนะ
ไม่เป็นไร
จะได้เล่นด้วยกัน
อดีตเราเคยเล่นเห็นไหมดูดูเก้าอี้เราก็รู้แล้ว เรา comeback ได้เธอไม่ต้องห่วง เราแต่ก่อนเราเคยติดเกมตอนนี้เราเลิกแล้วแต่เธอเรียกร้องมาเราแบกได้
<laughs>
ช่วงนี้เธอน้ำหนักขึ้นหรือเปล่าน่ะ
ใช่
ก็ว่าอยู่ทำไมน่ารักไม่เบาเลย
อ๋อ
อ๋อ พอได้ปะเนี่ย
พอได้ ได้อยู่
พอได้ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าอะไรก็พ้นเลขห้ามาหน่อยนึงเต็ม10เธออยู่อันนี้เธอเรียนคณะอะไรเธอเรียนคณะอะไรเนี่ย
คณะบริหาร
บริหารเราจะไปต่ออะไรนะ เออเราหามหาลัยต่อพอดีเลยเดี๋ยวเราจะไปต่อแม่โจ้
อืม
โอเคอะเดี๋ยวเราไปต่อแม่โจ้
ต้องรีบมานะเพราะว่าเราขึ้นปีสามแล้วเดี๋ยวปีสี่เราต้องไปฝึกงานแล้วนะ
เออว่ะ อ้าวไม่ทันแล้วแหละอย่างเงี้ย จบแล้ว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 อย่างน้อยก็ได้ต่อโรงเรียนเอ้ยได้ต่อมหาลัยที่เธอเคยอยู่อย่างน้อยก็แบบว่า
โอ้
นิดนึง เธอรำคาญเราไหมถามจริงเธอรำคาญเราไหม
ไม่รำคาญ เธอเพิ่งรู้ว่ามันเล่นในคอมได้นะเนี่ยพูดจริง
หรอ เล่นได้เล่นได้แต่เธอมีกล้องหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อืมมี
จริง
แต่ว่ากล้องมันแบบ
ๆไม่สวย
มันใช้ มันเบลอๆอะ
เบอร์แบบว่ารักแถบไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะเราจะไปกินข้าวก่อนเราหิวข้าวมาก
ได้ได้โอ้เราได้คุยกับเธอเอาจริงนะวันนี้เราฝันดียาวยันปีหน้า บอกเลย เราได้คุยกับเธอเราฝันดียาวยันปีหน้าเลยอ่ะ
เวอร์
จริงๆเรา puppy love มากแล้วเนี่ย
อื
puppy love แปลว่าอะไรวะ
ม
เรารู้สึกแบบว่า
ปีเลย
เหมือนได้คุยกับดาวมหาลัยเหมือนได้คุยกับ คนที่สวยที่สุดตั้งแต่เราเกิดมา18 ปี
เวอร์
ปกติยังไม่ทันได้ถามชื่อแม่งไปแล้ว
อืม
คนสวยๆแบบเธออะ เจอวิเดียวต้องตัดเลยอะ เราอิ่มอกอิ่มเอมอิ่มใจละตอนนี้
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะ
เราอยากได้เนี่ยอยากได้ warp เธออยากได้ warp เธอถึงจะไม่ได้เป็นเพื่อนก็เถอะ
ได้เดี๋ยวเราพิมพ์ไอจีให้แป๊บหนึ่ง
เธอพิมพ์ตอนในนี้ได้เปล่าได้ได้ได้ เธอพิมพ์มา โอเคโอเค
เธอว่าสีผมเราเป็นไงบ้าง
สีผม น่ารักดีนะเธอจะทำสีอะไรก็น่ารักไปหมดอ่ะ จริงๆเราไม่ได้หม้อด้วยเราพูดจริง
โอเค
ๆแป๊บนึงเราถ่ายแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะ
ชัดปะวะ โอเคโอเคได้แล้ว โอเค ไปละอิ่มอกอิ่มเอมอิ่มใจละวันนี้ฝันดียาวยันปีหน้าหลับไม่ตื่นแม่น่าจะแบบทำบุญเก้าวัดให้อีกหลับไม่ตื่นสักทีลูกชายคนนี้
บ๊ายบาย ฟอไอจีมาเลยนะ
ทำไมอ่ะเธอจะรับฟอร์เราเหรอ อ่าโอเคโอเคโอเคไปละบ๊ายบาย